ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของน้ำพริกครับคุณผู้ฟังครับอ่าเราพูดคุยสนทนาเรื่องของน้ำพริกมาแล้วหลายครั้งนะครับคราวนี้เราจะไปดูน้ำพริกที่ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงราย เขาบอกว่าเป็นสูตรโบราณครับคุณผู้ฟังครับและเป็นสูตรโบราณที่พออ่านชื่อนี่เดี๋ยวต้องถามกันครับว่ามันคืออะไรอย่างไรนะมันเป็นภาษาถิ่นแล้วมีความหมายอะไรยังไงครับน้ำพริกที่ว่านี้เขาเรียกว่าน้ำพริกจ่าวลำ เป็นสูตรโบราณด้วยนะครับตกทอดกันมากว่าร้อยปีแล้วครับและตอนนี้เขาขยับทำกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วต่อยอดจนกระทั่งกลายเป็นสุดยอดโอท็อปของจังหวัดเชียงรายด้วยเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟังครับนี่น่าสนใจจริงๆครับก็คือต่อยอดภูมิปัญญาแล้วก็ยังต่อยอดจนอยู่ร่วมสมัยแล้วยังส่งต่อเรื่องราวเหล่านี้ให้อยู่ร่วมกับยุคสมัยได้อย่างงดงามทีเดียวนะครับวันนี้เราจะสนทนาพูดคุยกับคุณปภาคุณสุริยะมงคลครับเป็นเจ้าของร้านลำเคาน์เตอร์เคาน์เจอร์ฟู้ดโปรดักต์นะครับเป็นผู้ผลิตน้ำพริกจ่าวลำที่ว่านี่แหละครับที่บอกว่าเป็นสูตรโบราณตกทอดกันมากว่าร้อยปีนะคุณปภาคุณอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณปภาคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณเอกรัตน์
คุณปภาคุณครับผมดูข้อมูลแล้ว แหมน่าสนใจจริงๆแล้วที่น่าสนใจมากกว่านั้นเมื่อสักครู่เกริ่นกับคุณผู้ฟังไว้คือเราสนทนาพูดคุยเรื่องน้ำพริกเนี่ยโดยเฉพาะน้ำพริกสูตรโบราณเนี่ยมาหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เอ๊ะตกลง
ค่ะ ค่ะ
น้ำพริกจ่าวลำจ่าวคืออะไรลำคืออะไร
ค่ะ
นี่เป็นประเด็นคำถามที่ต้องถามกันต่อด้วยเพราะจะได้เห็นภาพว่ามันคือน้ำพริกอะไรยังไงครับถามเรื่องนี้กันก่อนครับคุณปภาคุณครับ
อ๋อ ได้ค่ะน้ำพริกจ่าวคำว่าจ่าวเนี่ยเป็นภาษาเหนือนะคะเป็นภาษาเอ่อพื้นเมืองดั้งเดิมของเชียงรายเลยก็คือคำว่าจ่าวเนี่ยมาจากกระบวนการผลิต กระบวนการทำอาหารของทางทางเหนือทางโบราณเลยก็คือการผัด
อืม
น้ำพริก กับเอ่อน้ำมันเล็กน้อยค่ะด้วยไฟในอุณหภูมิที่พอเหมาะด้วยก็เลยเรียกว่าการจ่าว
อ๋อ อ่าคือไม่ใช่น้ำพริกที่ตำแต่เป็นน้ำพริกที่เอามาผัดกับน้ำมันคล้ายๆอ่ะถ้าไม่เห็นภาพอ่าอย่างพริกเผาอย่างเงี้ยต้องผัดกับน้ำมัน
อ่าค่ะ อ่าใช่ใช่แต่ว่าอันเนี้ยการจ่าวเนี่ยจะไม่ใช้น้ำมันเยอะจะใช้น้ำมันเพียงแค่เล็กน้อยื
อ มครับ
อ่าฮะค่ะเพื่อไม่ให้อาหารมีความมันเกินไปไม่ให้มันมันเยิ้มเกินไป
ครับ อ่า
มีความแห้งกรอบแล้วก็มีความหอม
อื
อะไรเนี้ยค่ะ
มก็คือใช้น้ำมันเป็นเหมือนกระสายมาช่วยทำให้มันเข้ากันแต่ว่าไม่ให้มันมันมันเยิ้มๆอย่างนั้นไม่ใช่นะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่านี่คือการจ่าวแล้วลำล่ะคุณปภาคุณ
ลำก็เป็นภาษาเหนือเหมือนกันค่ะ
มันคืออร่อยหรือเปล่าใช่ไหม
ลำแปลว่าอร่อย
<laughs> <chuckles> เพราะฉะนั้นจ่าวลำคือน้ำพริกผัดแบบโอ้ยอร่อยมากลำแต้ๆ
<laughs> ใช่ การน้ำ น้ำพริกจ่าวเนี่ยมันอร่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
<laughs> เอออ่ะทำความเข้าใจกันแล้วนะครับว่าจ่าวลำคือน้ำพริกผัดละแล้วนี่มันเป็นสูตรโบราณเป็นภูมิปัญญาที่ตกทอดต่อยอดกันมาต้องบอกว่ามันคือหนึ่งเดียวนะที่เขาผลิตกันจากดินแดนภาคเหนือเนี่ยนะครับต้องถามอย่างนี้ครับคุณประภาคุณ
ค่ะ ง่ายๆ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่มาที่ไปครับมันมายังไงไปยังไงครับไปสืบทอดภูมิปัญญานี้มาอย่างไรต่อยอดกันมาอย่างไรจนกระทั่งมาทำเรื่องราวของผลิตภัณฑ์จนวันนี้กลายเป็นสุดยอดโอท็อปด้วยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ก็จริงๆแล้วน้ำพริกเนี่ยมันก็เป็นอาหารพื้นบ้านของทางเหนือเนาะ
ครับ
เราทำทานกันในครอบครัวมานานมากแล้วก็คือตั้งแต่ หนูเด็กๆแล้วค่ะตั้งแต่ตั้งแต่ฉันเด็กๆเนี่ย
อืม
คุณคุณตาคุณยายก็ทำให้ทานในครอบครัวพอคุณตาคุณยายเสียอ่ะคุณแม่ก็นึกถึงอ่ะอยากทานน้ำพริกจ่าวอ่ะก็ทำให้ทานก็สืบทอดกันมาจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย
ครับ
มีญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนๆกลับมาจากต่างประเทศ
อืม
ค่ะก็อ่ะทำให้กินแล้วเพื่อนเฮ้ยมันอร่อยญาติพี่น้องก็บอกอร่อยก่อนกลับขอทำทำหิ้วกลับไป ต่างประเทศด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอ่ะ
อ๋อ
ทำแล้วก็ให้เพื่อนไปกินที่ต่างประเทศด้วยแล้วเขาก็บอกว่ามันอร่อยมากเลยนะมันหากินยากมากไอ้ไอ้ที่ทำแบบโบราณบ้านเราแบบแบบพื้นบ้านจริงๆเนี่ยมันไม่มีแล้วนะทำไมไม่ทำขาย
อืมอืม
ก็เลยว่า เอออ่ะลองทำขายดูก็ก็เลยตัดสินใจผลิตขายแต่ว่ากระบวนการผลิตของเราทุกอย่างที่เราทำยังคงกระบวนการผลิตแบบดั้งเดิมทั้งหมด
อืม
ค่ะก็คือ อ่าส่วนผสมวัตถุดิบหลักๆของเราก็คือหอมหอมแดงทอดหรือหอมเจียวแล้วก็กระเทียมเจียว
ครับ
ในส่วนนี้คือทุกอย่างก็ยังผลิตด้วย handmade อยู่ก็คือหอมแดงก็ยังสไลด์ด้วยด้วยมีดสไลด์มืออยู่อะไรเงี้ยกระเทียมก็ยังต้องใช้วิธีการโขลกอยู่
อืม อื
อันนี้คือเรายังคงทำอยู่ณปัจจุบันนี้
ม ครับ
เราจะไม่ใช้เราเราไม่ได้ใช้เอ่อเครื่องมืออุตสาหกรรมในการผลิตแต่ยังเป็นการผลิตแบบ homemade อยู่
อืมยังเป็นทำมือ
ค่ะเพื่อคงเอกลักษณ์ใช่ค่ะเพราะว่าหอมแดงถ้าเราสไลด์กับกับมีดสไลด์เนี่ยมันจะให้ให้ความบางที่พอดีเวลาเราทอดแล้วเนี่ย
ครับ
หอมแดงของเรามันจะมีความกรอบอยู่ในตัวโดยที่เราไม่ต้องไปคลุกแป้งทอดกรอบ
อืมอืม
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเมื่อหอมแดงเราทอดสดๆแล้วปุ๊บเนี่ยนอกจากมันกรอบแล้วมันจะมีความหวานติดปลายลิ้นซึ่งน้ำพริกของเราไม่ได้ผสมน้ำตาลลงไปในในกระบวนการในการเครื่องปรุงเราไม่มีน้ำตาลผสมนะคะแต่น้ำพริกขอ้งเราจะมีหวานติดปลายลิ้นจาก
ใช่ใช่ โอ อืม
หอมแดงของเรานั่นเองนะคะแล้วก็
ใช่ๆ
ในส่วนของกระเทียมก็ใช้กระเทียมไทย
ครับ
กลีบเล็กๆนะคะ
อืมๆๆ
มาคัดแล้วก็มาโขลกเพราะว่ากระเทียมโขลกเนี่ยเวลาเจียวเวลาทอดออกไปแล้วมันให้ความกรอบไม่ใช่ความแข็งนะคะ
อา
เป็นความกรอบที่เมื่อผสมการจ่าวน้ำพริกออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
น้ำพริกของเราจะมีความทั้งความหอมความกรอบแล้วก็ความกลมกล่อม
อืมๆ ครับโหแล้วรสกระเทียมไทยนี่มันสุดยอดนะ
หนึ่งตัวค่ะ อันนี้คือกระบวนการผลิตทุกอย่างก็ยังคงคงแบบเดิมไว้อยู่จนทุกวันนี้
ครับวันนี้เห็นแค่วัตถุดิบก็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 เห็นแล้วความแตกต่างนะ
แต่ว่า โฮมเมดยังไงของเราก็ยังอยู่ในมาตรฐานการผลิต อ่าอย.นะคะของเราผ่านกระบวนการผลิตอย.
อ
ด้วยมีสถานที่ผลิตที่ถูกหลักมาตรฐานของอย.
ืม ครับ
แล้วก็โอท็อปสี่ดาวด้วยค่ะ
อ่าอ่าคือฟังอย่างนี้เนี่ยคร่าวๆนะเราเห็นแล้วมีวัตถุดิบสำคัญที่เป็นตัวชูโรงเลยคือหอมเจียวกระเทียมเจียวหอมนี่คุณผู้ฟังนึกถึงไก่ทอดหาดใหญ่นะที่เขาเอาหอมมาทอดเนี่ยมันหอมหวานอย่างนั้นเลยนะส่วนกระเทียมเจียวไอ้กระเทียมของไทยนี่แหละมันสุดยอดมันไม่ใช่กระเทียมแบบของต่างชาติของเวียดนามอะไรที่มันใหญ่ๆแต่ว่ามันไม่ออกรสของเราเนี่ยออกรสดีนี่เป็นสองวัตถุดิบสำคัญที่เป็นตัวที่ทำให้และที่สำคัญเราทำเป็น
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ ใช่ ไม่ใช่ใช่ค่ะ
homemade เนาะทำมือ
ใช่ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ใช่ homemade ธรรมดาเราเป็น homemade ที่ผ่านกระบวนการรับรองจากอย.ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับถามอย่างนี้คือนอกจากหอมเจียวกระเทียมเจียวแล้วมันยังต้องมีวัตถุดิบอื่นๆด้วยไหมครับคือผมดูหน้าตาแล้วมันเหมือนกับ
<laughs> มีค่ะ
เอ๊ะมันเห็นกุ้งแห้ง
อ่าหลักๆก็คือส่วนผสมหลักคือหอมแดงเจียวกับกระเทียมเจียวเนาะแล้วก็พริกพริกที่เราใช้ใช้พริกสองชนิดนะคะก็คือพริกจินดาพริกจินดาเนี่ยทุกคนรู้จักอยู่แล้วเรื่องความเผ็ดขึ้นชื่อของความเผ็ดเผ็ดนะคะแล้วก็มีความหอม
ครับ อืมอืมอืม ใช่ครับ อืม
แต่อีกตัวหนึ่งที่เราใช้มาผสมกันก็คือพริกแม่สวยพริกแม่สวยก็คือพริกที่ปลูก ในพื้นที่ของอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
อื
พริกตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีความเผ็ดจัด
ม ครับ
แต่ให้สีที่สวยมาก
อืม
ค่ะเมื่อเรามาผสมในสัดส่วนที่พอดีแล้วเนี่ยน้ำพริกของเรามันจะมีความเผ็ดแบบกลมกล่อมคือไม่เผ็ดไม่เผ็ดโดด
ครับ
แต่ว่าเผ็ดเผ็ดใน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 ลักษณะที่แบบกลมกล่อมแล้วก็สีสวยแต่พริกเนี่ยก่อนกระบวนการในการทำพริกแห้งของเราเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่า ซื้อพริกแห้งมาปุ๊บอ่าแล้วก็มาทำมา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 โบกมาป่นมาโขลกทำน้ำพริกเลยไม่ใช่
ครับ
กระบวนการของเราก็คือต้องนำพริกมาล้างก่อน
อืม
ล้างกำจัดสิ่งสกปรกอะค่ะเพราะว่าพริกแห้งที่เราเห็นตามท้องตลาดมันก็อาจจะมีสิ่งสกปรกเจือปนเนาะ
ครับ
เราก็ต้องมาล้างแล้วก็ตากทั้งหมดสองแดด เพื่อให้มีความกรอบแล้วเวลาเราเราเรานำมาโขลกหรือเรานำมาปั่นให้มันเป็นพริกป่นแล้วเนี่ย
อืม ครับ
แล้วเอามามาจ่าวเนี่ยมันจะมีความหอมขึ้น
อื
หอมกว่าเดิม
ม โอ้โห
ค่ะแล้วสองน้ำพริกสองอย่างเนี่ยค่ะ
ครับ
ต้องผสมในสัดส่วนที่พอดีด้วยนะคะรสชาติถึงจะกลมกล่อม
อืมอืม ครับคือคือฟังแล้วเนี่ยนะโดยกระบวนการการคัดสรรวัตถุดิบระยะเวลาในการทำการตากพริกหรืออะไรมันใช้เวลาพอสมควรทีเดียวนะขั้นตอนการทำมัน
ค่ะ ใช้เวลา
<chuckles> มันมันหนักหนาขนาดนั้นเลยครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราใช้เป็นแบบ homemade เนาะ
เออ
ที่เราทำ homemade เนี่ยหนึ่งคือเราจะ ต้องการที่จะกระจายรายได้สู่ชุมชน เราก็จะมี
อ่า
การจ้างอาชีพก็คือให้ให้คนในชุมชนนะมามาช่วยกันทำงาน
ครับ
ก็คือเราเราก็ได้ได้จ้างแรงงานในในในพื้นที่ด้วยนะคะ
อืมอืม ก็คือสร้างงานสร้างอาชีพกัน
ก็คือเป็น ลุงป้าน้าอาที่อยู่ใกล้ๆบ้านก็มาช่วยกัน คือเขาก็มีรายได้ด้วยเนาะแล้วก็
อืม
น้ำพริกของเราเนี่ยผลิตทั้งหมดสามวัน
ครับ
วันแรกเราจะมีการคัด คือเราเราจะต้องวางแผนการผลิตก่อนเพราะว่าเราเป็นโฮมเมดแต่ว่า
อ่าอ่า อ่า
อ่า ขั้นตอนการผลิตมันค่อนข้างเยอะ
ครับ
หอมแดงเราก็จะทำวันหนึ่งอ่า
อืม โอ้โห
ปอกสไลด์ทอดวันเดียวให้จบ เพราะเราหอมแดงเนี่ย
เออ
เราจะสไลด์เสร็จแล้วเรามาทอดอีกวันหนึ่งไม่ได้คือหอมมันก็เสียมันทอดไม่ได้เลย
อ๋อก็คือต้องสไลด์แล้วก็ทอดเลย
ก็ต้องให้จบภายในวัน ใช่ค่ะ
อืม
แล้วระหว่างนั้นเราก็ทำพริกไปด้วยตากสองแดดไปก็สองแดดก็คือสองวันนะคะ
โอ้โห
แล้วก็ระหว่างนั้นก็กระเทียมอีกวันหนึ่งกระเทียมก็ต้องมานั่งคัด้เอาสิ่งสกปรกสิ่งเจือปนกระเทียมเน่ากระเทียมกลีบที่แบบไม่ได้มาตรฐานอะไรทุกอย่างคัดออกหมดล้างทำความสะอาดแล้วก็มานั่งโขลกกัน
โอ อ่าอ่า ต้องคัดทิ้ง ครับ
จนถึงจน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 หมดอะค่ะ แล้วก็มาเจียวเจียวให้เสร็จคืนนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ อืมอืมเท่ากับหนึ่งวันแรกนี่ทำหอมหนึ่งวันที่สองทำกระเทียม <chuckles> อืม
และอีกวันหนึ่งเมื่อ ใช่สองวันแล้วนะ ใช่ค่ะและอีกวันหนึ่งเอาเมื่อพริกเราได้ที่แล้วเราก็มาป่นพริก แล้วก็ทีนี้ก็มาเข้าสู่กระบวนการจ่าวอีกละ
อ่าอ่า
ค่ะ
ครับ
อ่า
โอ้เราต้องใช้พอถึงวันที่สามที่จะต้องมาจ่าวแล้วเราก็ต้องมีคนที่เป็นมือจ่าวโดยเฉพาะด้วย
ใช่ค่ะ <laughs> ก็ต้องการเอ่อการจ่าวเอาสูตรของเรามีสองสูตรก็คือเผ็ดน้อยกับเผ็ดมาก
โอ้ แล้ว
ก็ต้องมีการชั่งตวงวัตถุดิบที่มัน
อ่าอ่าอ่า
เป๊ะๆด้วย
ครับอืมแล้วเราใช้กี่คนครับในการจ่าวเนี่ยแม่ครัวที่เราเป็นคนผัดคนอะไรเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ สองคนนะคะ
สองคน
สองคนขึ้นไป
สองคนนี้คนหนึ่งเอาไปเลยเผ็ดเผ็ดน้อยคนหนึ่งเอาไปเผ็ด
ต้องช่วยกัน ต้องช่วยกัน
<chuckles>
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ยเนาะ
ตอนนี้ก็คือเอ่อคนที่ช่วยกันโขลกกระเทียมก็อาจจะไปแข่งเพาะกายได้นะคะเพราะกล้ามใหญ่มาก
<chuckles> กล้ามใหญ่มาก
ใช่ค่ะโขลกกระเทียมกันทั้งวัน
ต่อต่อหนึ่งครั้งเนี่ยครับคุณประภาคุณ
ค่ะ
คือฟังดูเนี่ยอย่างน้อยมีสามวันนะในการผลิตต่อรอบนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อ่าตอนหนึ่งครั้งต่อสามวันเนี่ยที่มาระดมทีมกันทำทั้งตำทั้งโขลกทั้งตากแดดทั้งผัดเนี่ยนะ ได้วัตถุดิบของเราออกมาเป็นน้ำพริกที่พร้อมขายเนี่ยประมาณสักกี่กิโลดีครับ
อือหือ อ่าน่าจะประมาณสิบห้าถึงยี่สิบโลเพราะว่า
อืม
วันอ่าวันที่เราทำหอมแดงเนี่ยหอมเราทำหอมแดงได้วันวันหนึ่งนะคะไม่เกินสามสิบโลสามสิบโลเป็นหอมแดงที่ทอดจนกรอบออกมาแล้วเนี่ย
อืมอืม ครับ
เหลือแค่ เหลือแค่นะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
สองโลครึ่ง
อุ้ย <chuckles> หายไปไหนเยอะขนาดนั้น
เพราะว่ามันทอดจนกรอบไหมคะมันก็จะมีความเบาของมัน
เออ น้ำเนิ้มหายหมดเลยเหลือแต่ความกรอบของหอม
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวอาจจะให้ข้อมูลผิดนิดนึงอ่าสิบกิโลมันจะเหลืออยู่แค่ เหลือแค่สามโล
อ่า
สามสิบโลอ๋อได้ได้อยู่ประมาณเก้าโลขออภัยในข้อข้อมูลผิดนิดนึง
อ่า อ๋อ อ๋อประมาณสักสามเท่าอ่ะ
จำจำผิด
เนาะ
อ่ะใช่ค่ะหายหายหายไปเยอะพอสมควรส่วนกระเทียมเนี่ย
อืมอืม ครับ
อ่าดำทำได้แค่วันละสิบกิโลกระเทียมสดนะคะสิบกิโลทอดออกมาแล้วเหลือแค่หกกิโล
อืมอืม โอ
เนี่ยค่ะบวกกันแล้วอยู่ประมาณสิบหกสิบเจ็ดโลเมื่อเมื่อมาทำเป็นน้ำพริกจ่าวแล้ว
้ อืม เมื่อเมื่อมาผัดมาจาวมาใส่กุ้งแห้งใส่อะไรต่อมีมีอะไรเนี่ยก็จะได้
ไม่เกินยี่สิบโล ไม่ไม่ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์นะคะกุ้งแห้งก็ไม่ได้ใส่
อ๋อไม่มีใช่ไหม
กากหมูก็ไม่ได้ใส่อันนี้คือเป็นน้ำพริกจ่าวล้วนๆที่เป็นแค่พริก
อ๋อ อืมอืม
หอมแดงแล้วก็กระเทียมเจียวแค่นั้นเองค่ะ
ก็คือสามตัวนี้เท่านั้นเลยมีพริกสองชนิดแล้วมีหอมเจียวมีกระเทียมเจียวเนี่ยนะ
ไม่ได้มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เลย ใช่
โอ
ใช่ค่ะแค่นั้นเลย
้ อืมอันนี้น่าทึ่งมาก
ค่ะเพราะว่า เราเราไม่ได้ส่งใส่ส่วนผสมของเนื้อสัตว์ลงไปเนี่ยเพราะว่า ทำให้การเก็บรักษาอายุของน้ำพริกของเราเนี่ยอยู่ได้นาน
อ๋อ
มากขึ้น ค่ะเก็บไว้ได้ในนานเอ่อสูงสุดเนี่ยค่ะหนึ่งปี
มันก็คือยืดระยะเวลาได้ ครับ หนึ่งปีเลย
ในภาชนะใช่ค่ะในภาชนะปิดสนิท
ถ้าไม่เปิดใช่ไหมครับ คือหมายความว่าถ้าอยู่ในภาชนะปิดอย่างที่เราเนี่ยไปเป็นเราผ่านการตรวจจากอย.มาแล้วอยู่ในภาชนะปิดถ้าไม่เปิดเนี่ยเราจะไว้ได้หนึ่งปีเลย
ใช่ค่ะไม่มีสารกันบูดเลยนะคะ
แต่ถ้าเปิดแล้ว อ่าไม่ใส่สารกันบูดด้วยแต่ถ้าเปิดแล้วล่ะครับเปิดทานแล้วไว้ได้สัก
ใช่ เปิดทานแล้วเนี่ยก็ปิดสนิทเก็บในตู้เย็น
ครับ
หรือว่าไม่ไม่ใส่ตู้เย็นก็ได้นะคะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อก็ยังอยู่ได้นะหลังจากเปิด
ค่ะแต่ว่าส่วนใช่อยู่ได้ค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเปิดแล้วเนี่ยน่าจะเก็บไว้ได้ไม่นานนะคะเพราะว่าจะทานหมดก่อน
ไม่ ไม่ไม่ทันละ คือน่าจะไม่พอด้วยนะกระปุกเดียวในการทานนะ
<laughs> ใช่ อาจจะแบบมื้อเดียวหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับ อ้าวผมฟังข้อมูลแล้วสรุปเนี่ยสามวันเป็นอย่างน้อยในการทำน้ำพริกทำมือเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้วัตถุดิบประมาณสักสิบห้ากิโลแบ่งใส่กระปุกก็คงไม่ได้มากไม่ได้มายมันมันพอไหมครับกับเสียงของผู้บริโภคที่โอ้ต้องบอกว่าอยากทานกันเยอะแยะไปหมด
ใช่
ต้องจองต้องอะไรกันยังไงหรือเปล่าครับมันถึงจะได้ทานกันเนี่ย
ค่ะ อืม ไม่พอค่ะถ้าเกิดว่ารอบการผลิตของเราครั้งหนึ่งเราเราไม่พอจำหน่ายแน่นอนคือน้ำพริกของเราเนี่ยเราก็จะบอกลูกค้าว่ากรุณาสั่งล่วงหน้าเพราะว่าน้ำพริกของเราไม่มีสต็อกไว้เราผลิตตามออเดอร์เท่านั้นเนื่องจากข้อจำกัดข้องเราคือหนึ่งคือเป็นโฮมเมด
อ๋อ โอ ครับ
สองคือมาตรฐานในการผลิตของเราทุกอย่างมันต้องเป๊ะตามอย.เมื่อถึงเวลาที่เขามาตรวจสอบเราจะได้ไม่เกิดปัญหา
อืมอืม ครับ
เราก็เลยต้องรักษาคงมาตรฐานของเราไว้ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างก็เลยค่อนข้างจำกัดเราจะรับออเดอร์ลูกค้าล่วงหน้ามาเมื่อผลิตเสร็จแล้วเราก็จัดส่งตามลำดับของลูกค้าที่ที่ที่สั่งเข้ามาหมดเลย
อืม ครับ
ค่ะตอนนี้ออเดอร์ก็ยาวไปจนถึงประมาณต้นเดือนหน้า
อุ้ย
ค่ะถ้าสั่งตอนนี้ก็อาจจะได้รออีกประมาณสองอาทิตย์
อาจจะอาจจะปีหน้าแล้วนะ
ปกติ <laughs> ปกติแล้วเนี่ยจะรอเออจะรับสั่งล่วงหน้าสามวันห้าวันอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้คือคือมีออเดอร์เข้ามาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะเพราะว่า
<laughs> ครับ อ๋อ อ๋อ
ค่ะ เรามีช่องทางการจำหน่ายออนไลน์ไม่ว่าทางเพจ
อืม
Facebook ใน Shopee ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีลูกค้าออนไลน์เข้ามาด้วย
ครับ
แล้วก็ วางจำหน่ายในร้านขายของฝากทั้งในเชียงรายแล้วก็เชียงใหม่
อืม ครับ
ก็จะมีออเดอร์เข้ามาอีก
อืม
เราก็ต้องจัดสรรตรงนั้นพอสมควรค่ะ
ครับ คุณประภาคุณมีโอกาสไหมที่เราจะขยับกำลังการผลิตมากกว่านี้
ค่ะ
เมื่อเสียงผู้บริโภคนี่แบบแหมรอคิวนานเหลือเกิน มันต้องเพิ่มกำลังผลิตไหมจากอุตสาหกรรมในครัวเรือนเป็นอุตสาหกรรมจริงๆเลย มีเครื่องจักรเครื่องอะไรขึ้นมาช่วย
อ๋อมีค่ะมีมีแนวโน้มเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังกำลัง ก่อสร้างอาคารสถานที่ผลิตแห่งใหม่นะคะที่
อ่า
ที่มีพื้นที่มากกว่าเดิมกว้างกว่าเดิมแล้วก็ตอนนี้ก็คือทางมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงก็เข้ามาเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการช่วยหาเครื่องจักรที่มันสามารถผลิต
อื ม ครับ ได้ปริมาณที่มากขึ้น
เอ่อหรือเครื่องมาช่วยทุ่นแรงเราในในที่ในในระดับมาตรฐานที่มันมันเหมือนกับที่เราทำนะคะคืออย่างเช่นถ้าเป็นเครื่องสไลด์ก็ต้องสไลด์
อ่า อ่า ครับ อ่าอ่า
สามารถสไลด์ได้บางเท่าที่เรากำลังสไลด์อยู่ทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเครื่องสไลด์ทั่วๆไปเนี่ย
ครับ
มันยังให้ความบางไม่พอเท่าที่เราไป test มาหลายๆเครื่องแล้วมันยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ก็คืออยู่ในระหว่าง
ก็ทางมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงก็เข้ามาเป็น consult ตรงนี้ให้
ครับ ก็คืออยู่ระหว่างการต่อยอดละ ใช้เทคโนโลยีใช้นวัตกรรมเข้ามาเพื่อที่จะขยับมันได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันไม่พอจำหน่ายจริงๆ คน คนอยากทานนี่เยอะแต่ว่ารอคิวนานเหลือเกิน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลูกค้าจะรอนานเกินไปแล้วเดี๋ยวแบบลืมน้ำพริกเราไปเลย
อ่า ครับ แล้วตอนนี้เรา เราสุดยอดโอท็อปด้วยนะ
ค่ะ
แปลว่าเราควรจะ go inter ไปไกลๆด้วยเหมือนกันนะ คุณประภาคุณ
ค่ะ
เออ
ก็ที่ผ่านมาก็มีมีส่งไปต่างประเทศบ้างนะคะเราก็มีลูกค้าอยู่ต่างประเทศส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็คือที่ผ่านมาที่ได้ส่งไปมาแล้วก็คือมีออสเตรเลีย
ครับ โอ้
ญี่ปุ่นเกาหลีใต้มี
ครับ
สหรัฐอเมริกาอินเดียแล้วก็ประเทศลักเซมเบิร์กด้วยค่ะ
อืม โอ้ เยอะเลย แต่ยังไปได้อีกเยอะเลยล่ะนะ ถ้าของอร่อยต่อยอดภูมิปัญญาอย่างนี้
ค่ะ
ราคาล่ะครับ แรงไหม เห็นขั้นตอนการทำแล้ว โอ้ สามสี่วันกว่าจะได้ ได้ทานเนี่ยนะ
ราคาก็ กระปุกละห้าสิบกรัมราคากระปุกละห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อ กรัมละบาท ก็ไม่ถือว่าแพงนะ สำหรับกระบวนการทำอย่างนี้นะ กับความอร่อย คือลำแน่ๆ
ค่ะ
ลำแต๊ๆ
ล้ำแน่ๆคือเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะบอกลูกค้าเสมอนะคะเวลาเราไปออกบูธคือมีโอกาสได้ไปออกบูธทั้งเมืองทองทั้งต่างจังหวัดไปกับทางพาณิชย์จังหวัดไปทางกับทางพัฒนาชุมชนหรืออุตสาหกรรมจังหวัดเชียงรายอะไรเงี้ยค่ะพาไปออกบูธเนี่ยเราก็จะมี
อ่าฮะ
น้ำพริกให้ลูกค้าเทสลูกค้าบอกว่า
อืมอืม
ต้องชิมน้ำพริกแล้วชิมน้ำพริกเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันได้เหรอเราก็บอกว่า
เออเออ
ถ้าลูกค้าไม่ชิมลูกค้าดมก็ได้ค่ะแค่เปิดกระปุกปุ๊บ
<laughs> ถ้าคุณไม่ชิมเนี่ยคุณพลาดแล้วล่ะ
ต้องได้กลิ่นหอมถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ได้กลิ่นหอมนี่ไม่ใช่น้ำพริกจ่าวอะค่ะ
อ่า อ่า อ่ะถึงตอนนี้ครับ
กลิ่นหอมของเราเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะมันจะมีความหอมมากๆค่ะ
คุณประภาคุณ ฟังฟังกันมาจนถึงตอนนี้แล้ว จะสั่งทางช่องทางไหนดี มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหม <laughs>
อ๋อค่ะก็วันนี้นะคะมีโปรโมชั่นสำหรับ คุณผู้ฟังที่ฟังทางรายการอยู่ณเวลานี้นะคะก็คือ สั่ง สิบกระปุกขึ้นไปนะคะครบสิบกระปุกได้ค่ะแถมหนึ่งแถมฟรีหนึ่งกระปุก
ครับ อืม โอ้
ค่ะ
สิบแถมหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
สั่งผ่านช่องทางออนไลน์ก็คือทางเอ่อ Facebook Fanpage น้ำพริกจ่าวลำ
อ่าฮะ
ค่ะแล้วก็ติดต่อทางเบอร์มือถือได้เลยนะคะ
ครับ ครับ บอกเบอร์ได้ครับ
ค่ะ ค่ะศูนย์แปดเก้าค่ะเจ็ดห้าหกศูนย์ศูนย์สองห้าค่ะ
อ่า นี่เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
โดยตรงได้เลย ใช่
แต่ทำทันนะ คุณประภาคุณ
ทัน ทันค่ะช่วงนี้ทันค่ะก็หมดเขตโปรโมชั่นนี้ให้ถึงสิ้นปีนี้นะคะสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
อ๋อ มีเวลาเดือนเศษๆล่ะสำหรับคุณผู้ฟังนะครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ฟังรายการสภาความคิด
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้า นะครับ ตอนนี้ถ้าสนใจนะ น้ำพริกจ่าวลำ search น้ำพริกจ่าวลำเข้าไปที่หน้าเพจเลย นี่ผม search มาแล้วเข้าไปที่หน้าเพจเลยนะครับ เข้าไปแล้วเห็นโปรโมทเลยนี่สัมภาษณ์
ค่ะ
เอ๊ะ เป็นสื่อมวลชนด้วยนะครับ คุณประภาคุณ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะเดิมเดิมเป็นสื่อมวลชนค่ะสื่อมวลชนประจำจังหวัดเชียงรายค่ะ
อ่า อ๋อ อ่ะ เอาเป็นว่าคุณผู้ฟังฟังตอนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นให้พิเศษนะครับ สิบ กระปุก แถมหนึ่ง
ค่ะ
กระปุกนะครับ จนถึงธันวาคมบอกเลยว่าฟังมาจากสภาความคิดนะครับ เข้าไปหน้าเพจก็ได้ หรือเบอร์โทรศัพท์คือ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า นะครับ คุณประภาคุณครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ คุณประภาคุณครับ ขายดีๆ แล้วโกอินเตอร์เยอะๆนะ
ขอบคุณ
เพิ่มกำลังการผลิตด้วยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ คุณประภาคุณสุริยะมงคลเจ้าของร้านลำ Culture Food Product ผู้ผลิตน้ำพริกจ่าวลำ เป็นน้ำพริกสูตรโบราณตกทอดกันมาร้อยปีครับ คุณฟังตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ สิบ กระปุกแถม หนึ่ง กระปุกครับ ก็ search น้ำพริกจ่าวลำ แล้วก็ส่งข้อความไปทักทายพูดคุยกันได้ หรือเบอร์โทรศัพท์คือ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า ครับ เอามาฝากกันในช่วงนี้ครับ